อะไร
ดูโดนอะไรมันหนาว
เนี่ย
ตาซาลี่เฮ็ดหยังอ่ะ พ่อใหญ่ซาลี่ เฮ็ดหยังอ่ะ ไปเฮ็ดหยังมา
อาบน้ำ
หนาวบ่
หนาว
กว่าป้อขึ้น
โอ้ย หุ่นผู้บ่าวกับอารมณ์ประมาณนี้เหรอคะ
เออ เอา
เลิกแล้วก็อาบน้ำค่ะบรรยากาศถ้าบ่ได้ตรงน้ำก็ถ้างานมี ห้องน้ำก็จะมา ใช้บริการห้องน้ำที่งาน แตกแซวซะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
อันนี้อาบน้ำเสร็จหรือยังคะ
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
เย็นสบายดีไหมคะ
สบายดีเย็นมากน้ำ
เย็นมาก
สุดค่ะ
น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นคะ
น้ำอุ่นค่ะ
น้ำอุ่น <laughs> เย็นสบายมาก
อากาศมันเย็นน้ำอุ่นที่สุด
เย็นสบายมากค่ะ น้ำอุ่น คือว่าเข้าใจ คอนเซปต์ใดนี่
อาบแล้วสบายตัวค่ะแล้ว
อ๋อ
นอน
ค่ะ ที่ไหนคะพรุ่งนี้เราไม่มีงานเนาะ
ไปเล่นน้ำกันค่ะ
ไปเล่นน้ำทะเลพัทยานะคะ
วันนี้เลยค่ะว่ามัน
ค่ะ นะคะ พระเอกทำอะไรคะ
ล้างหน้าครับ
ไม่ได้ในเส้นหนาจีนี่
หน้าสดหน้าแต่งมากับเคลื่อนนะครับมันเลยบอก
อันนี้ผู้สาวอาบน้ำนะคะ
เปิดประตูปั๊บก็มาซูนเนี่ยมันเปิดประตูปั๊บนะ
สาวบอลลูนนะคะสาวซา
ชอบน้ำตาล
เออ
ราพรเป็นบอนี่
แมนค่ะ ป้าสูมีการปิดประตูด้วยจ้ะหูว่าถ้า
เว
ลาขออาบน้ำก็ได้ค่ะว้าย
ตบแน่
คนหนังตัวนี้อาบน้ำแล้ววะเตี้ยเย็นบอ
เย็นค่ะเย็นนี้สวยๆเลย
เดี๋ยวเวลาขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะนี่น้องเมฆนะคะเดี๋ยวต่อเวลานะคะไปอาบน้ำก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ